เคยสงสัยกันไหมคะว่าลูกเก้ากับลูกสามแปดอันไหนแรงกว่ากัน ยังร้อนๆอยู่เลย บี้ไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะโม Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะโมก็จะมาทดสอบยิงนะคะ ลูกเก้ากับลูกสามแปด เนื่องจากโมได้รับนะคะ คอมเมนต์ทาง YouTube นะคะ ในเพจแล้วก็ในข้อความเนี่ยว่าลูกเก้าลูกสามแปดเนี่ยอันไหนแรงกว่ากันนะคะ หรือว่ามันเหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องของขนาดกระสุนเนี่ยก็คือพอๆกันเลยนะคะ โดยการทดสอบในวันนี้นะคะโมก็จะมาทดสอบให้ดูสองรูปแบบก็คือดูความทะลุทะลวงนะคะ โดยการยิงกระดาษ ห้าร้อย แผ่นนะคะ ในระยะ ห้า เมตรนะคะ เทียบกันให้เห็นชัดๆเลย แล้วก็ยิงรูปแบบที่สองนะคะ คือยิงผลไม้ชนิดเดียวกันนะคะ ในระยะ ห้า เมตรเหมือนกัน มาดูอานุภาพความทำลายล้างนะคะ โดยที่การยิงเนี่ยก็มาดูปืนกันนะคะ ลูก สามแปด อันนี้นะคะ ก็ยิงจากปืน Smith and Wesson เอ็ม หกสิบสี่ ลำกล้อง สาม นิ้วนะคะ ส่วนลูกเก้าก็เอาเท่าๆกันไปเลยนะคะ โมก็เอา ซิก พี สามหกห้า นะคะ มายิงลูกเก้าให้ชมกัน ซึ่งเอาจริงๆอะ ลำกล้อง สาม นิ้วเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวลูกเก้าเนี่ยปืนพกนะคะ คือจริงๆเขานับ ถ้าเกิดนับตรงส่วนของเกลียวลำกล้องจริงๆเนี่ยมันไม่ถึง สาม นิ้วด้วยซ้ำนะคะ พอนับแต่รังเพลิงเนาะ อ่ะ ตากล้องมาอธิบายกันว่าลูกเก้ากับลูกสามแปดเนี่ยต่างกันยังไง
โดยลักษณะภายนอกครับ ลูกเก้ากับสามแปดเนี่ยโดยหัวกระสุนเนี่ยมันคือมันคือขนาดไอเส้นผ่าศูนย์กลางใกล้เคียงกันมาก
เหมือนกัน นี่ เท่า อ่า
ฮะ
นี่นะคะ
แล้วก็น้ำหนักหัวกระสุนลูกตัวลูกเก้าเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เกรนนะครับ
อืม
ส่วนสามแปดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเกรน
อ่า
อ่าโดยความเร็วเนี่ยเป็นกระสุนจริงอย่างเงี้ยความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ฟุตต่อวินาที ส่วนสามแปดอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ
โอ้ ต่างกันเยอะนะ
ถึงเก้าร้อย ก็คือตามสเปคเนี่ยลูกเก้าวิ่งวิ่งไวกว่าอยู่แล้ว
อืม
แต่ทีนี้ก็มีหลายคำถามหลายคอมเมนต์ที่ว่าเฮ้ย
บางคนยังคิดว่า
ว่าสามแปดแรงกว่า
ลูกสามแปดแรงกว่า อ่าเราก็มาจะมาทดสอบให้ดูกันนะคะ
ใช่
ว่าต่างกันไหม
โอเคครับ
เดี๋ยวโมจะเป็นคนเริ่มยิงก่อนนะคะ ปืนโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเลย ต่อไปชมตากล้องกันค่ะ
อันนี้ก็โหลดไปแล้วนะครับเรียบร้อย ลูกจริง
อ่า ซิก พี เก้า เอ้ย ซิก พี สามหกห้า
โอเคครับ เคลียร์ครับ
ไปชมเป้าค่ะ มาดูกันค่ะทุกคน ตากล้อง <laughs> ไม่บอกว่ามีกาไว้ด้วยเนี่ย โมยิงโดนตรงนี้นะ ตากล้องล่อตัวดอกจันไปเลยนะคะ ยิงเข้าไปได้ทั้งสองอันนะคะ แต่มาดูด้านหลังกันว่าทะลุหรือเปล่า ปรากฏว่าเฮ้ยทุกคนไม่ทะลุอ่ะ ไม่ทะลุทั้งเก้าทั้งสามแปดเลยนะคะ อ่ะ สัมผัสกันนะคะ นี่ หัวกระสุนอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือแบบยังไม่ค่อยนูนเท่าไหร่นะ แต่อันนี้คือแบบอุงอุงออกมาแล้วอ่ะ ปูดออกมาถึงนี่เลย แต่อันนี้คือแบบยังลูดหาไม่ค่อยเจอ
อ่าเดี๋ยวลองแกะดูครับ
อ่ะ มาดูกันว่าทะลุกันไปกี่ชั้นนะคะ
แกะจากด้านหลังก็ได้ จะได้รู้เลย
อึ๊บ ฝั่งนี้คือสามแปดนะคะ ฝั่งนี้คือเก้านะ ฮึบ อ่า นี่ลูกเก้า เริ่มเจอแล้วนะคะ
ลูกเก้าเหลืออยู่เหลืออยู่กี่แผ่น
ลูกเก้าก็ยังขาดอยู่เนี่ย
นิดเดียว
แต่ว่าถ้าไม่ขาดก็จะประมาณเนี้ย ยี่สิบแผ่นได้มั้ง
เหลืออยู่ประมาณยี่สิบแผ่นได้
อ่า อันนี้ก็คือลูกเก้านี่ถึงประมาณนี้นะคะ จึ๊บ
อืมเจอลูกเก้าแล้ว
ฮึบนี่สามแปดยังไม่เจอเลยนะทุกคน นี่นะคะ
โอ้
หัวกระสุนสวยจัง นี่ยังร้อนๆอยู่เลย บี้ไปเลยนะคะ นี่คือหัวของลูกเก้า ก็คือทะลุมาถึงนี่
โอเคครับ
หาสามแปดก่อน สามแปดยังไม่เห็นเลย อ่ะ สามแปดเริ่ม เริ่มมาแล้วนะคะ ก็คือผ่านไปประมาณเนี่ย ประมาณห้าสิบหกสิบแผ่นนะคะ ก็ทะลุครึ่งรีมอยู่นะ สามแปด สามแปดเนี่ยก็คือแบบ แต่เห็นรอยนะ
โอ้
มันต่างกันมากเลยนะทุกคน
แต่เห็นชัดเจนเลยนะว่าสามแปดแบบครึ่งนี่น่าจะเกือบครึ่งริมแล้วยังไม่หายังหาหัวไม่เจอ
นี่คือแบบ ยังหาหัวไม่เจอใช่ไหม
ใช่
นี่นี่นี่หัวอยู่นี่
อ๋อประมาณนี้
นี่นะคะ สามแปดประมาณ อืม ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะสองร้อยแผ่น
เกือบครึ่งริม
สามร้อยแผ่นนะ ก็จะเจอหัวลูกสามแปดนี่นะคะ นี่หัวลูกสามแปด
อันนี้เปรียบเทียบกับลูกเก้านะครับ
อ่า ก็คือหัวบูบี้ไปเหมือนกันเนาะ
อืม อันนี้ อันนี้สามแปดใช่ไหมฮะ
อันนี้สามแปด อันนี้เก้า เก้านี่คือดูแบบรุนแรงกว่าเยอะเลยอะ บี้ไปเลย
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลอง อ่า ยิงผลไม้ต่อ
สถานีต่อไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นผลไม้ นี่นะคะ สับปะรดนะคะ วันนี้ไม่เคยยิงมาก่อน ฝั่งนี้นะคะ หน้ายิ้ม เห็นเป็นหน้ายิ้มหรือเปล่านะ หน้ายิ้มให้เป็นลูกสามแปดนะคะ แล้วก็หน้าบึ้งอันนี้ให้เป็นลูกเก้านะคะ ฝั่งนี้ โอเคนะคะ เริ่มจากโมเหมือนเดิมเนาะ ลูกสามแปดตากล้องต่อ ถัดไปลูกเก้ายิงสับปะรดนะคะ
โอเคครับ พร้อมครับ
อ่าโหนะคะ ใครปอกสับปะรดไม่เป็นนะ ใช้ลูกเก้าปอกได้ไหม ทะลุทะลวงเลยนะคะ นี่คือรูเข้านะคะ นิ้วชี้โมอันนี้ รูเข้า แล้วก็โอ้โหข้างในเละอ่ะทุกคน ก็คืออานุภาพการทำลายล้างเนี่ย เห็นไหมว่ามันเป็นรูโบ คือข้างในระเบิดเลยอะ เมื่อกี้มีเศษสับปะรดหล่นไปถึงตากล้องด้วยเนาะ กระจายแบบห้าเมตรนี่นะคะ อันนี้เห็นชัดๆเลย ไปดูสามแปดกัน สามแปดนี่คือน้องนี่ยิ้มแฉ่งเลย แทบไม่ขยับเลยนะคะ ที่โมยิงไปนี่
นี่คุณโมยิงโดนใช่ไหมครับ
ยิงโดนเนี่ยเห็น <laughs> ตอนแรกตากล้องคิดว่ายิงไม่โดนนี่นะรูเข้าอยู่นี่นิ้วชี้โมนี่นะ
รู้ออกนะ
ว่ารูด้านหลังอุ้ยรูออกมันแบบ น่ารักน่ารักมากเลยอ่ะ คืออานุภาพการทำลายล้างนี่มันไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่เท่าไม่เท่าเก้าชัดเจนเลย
อืม ชัดเจนนะ
แต่ว่าทะลุทะลวงโอเคก็คือแบบทะลุอ่ะผ่าน แต่ว่าจากที่ทดสอบกระดาษเมื่อกี้มันก็ยังไม่เท่าลูกเก้าอยู่ดีนะคะ คืออันนี้เห็นชัดเจนเลยว่าเก้ากับสามแปดเนี่ยคือต่างกันนะคะ บางคนยังมองว่าแบบเหมือนกันหรือว่าที่แบบคิดผิดๆว่าจุดสามแปดอะแรงกว่า เออ จากที่ทดสอบนะคะ ก็คือลูกเก้ากับลูกสามแปดนะคะ ยิงด้วย Full Metal Jacket เหมือนกันเลยนะคะ ปัจจัยทุกอย่างทั้งสับปะรดแล้วก็กระดาษเนี่ยเหมือนกันนะคะ ก็เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยว่าลูกเก้าเนี่ยมีความสามารถในการทะลุทะลวงมากกว่า แล้วก็ความสามารถนะคะในการทำลายล้างก็มากกว่าด้วยนะคะ ก็ โมทดสอบให้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าไปทดสอบกันนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมจนจบนะคะสำหรับใครที่ติดตามโมนะคะ คอยดูกันว่าคลิปถัดไปโมจะมาทดสอบอะไรให้ชมกัน